ภาพและเครื่องลงดับ
มันจะจบแล้วครับอีก3 นาท
ผมีเล่นกับน้องครับอีก3 นาทีครับ
ดูครับ อีก3 นาทีครับ ผมดูโอครับ ผมดูโอ
ดูโอครับ
ผมไม่ได้โซโล่แต่ผมดูโอเฮ้ยมันมาแล้ว
ผม ไม่ได้โซโล่ครับผมดูโอครับเสียงเหมือนป่ะเสียงเหมือนไหมเสียงเหมือนกันไหม
เบาๆเบาๆเบา เหมือนครับ
โบครับ
ระวังสายมันไหลลงมานะ สยิงเหรอ
มันยิง
เออมันไม่ไหลมาแล้วเหมือนมันไหลมันก็ตาย ไปไหนอ่ะออกมาอยู่นี่
อย่าอัดวิดีโออ่ะ
แต่ดูข้างหลังด้วยนะ
เออ
ถ้ามันเข้าหลังสอนนี่เรื่องใหญ่เลย
เออ
เฮ้ยเสียงมันมาจากไหน <coughs> มันยิงกันเองนะโอนอ่ะ
ผมถึง80,000 เมตรแล้วครับ ถึง80,000 เมตรแล้ว
เย้ผ่านแล้วครับ
ผมดูอ้อพี่ชาย
ถ่ายเหรอจะถ่ายเหรอ
ถ่ายครับ
ตัวหันหลังไม่ดีหันหลังดูข้างหลังด้วย
ครับผ่านเลยครับ
เฮ้ยสอนรถตกเลยอย่ากระโดดเสียว ไม่อย่าเดินเลยเดี๋ยวมันตกคือตายนะตกคือตายเลยนะ ตก
ทำไมบางคนไม่ตาย
ไม่คือกระตก เพื่อนกันเคยบอกว่าตกคือตายเลย
เชื่อ
เพื่อนกันเคยผ่าน เคยจะผ่านถึงนี้มันตก
แต่หนุ่มอังกฤษอ่ะเขาตกไม่ตาย
จริงเหรอ
บางทีก็วะขึ้นไป
จริงดิ
ไม่รู้แต่ว่าไม่เห็นว่าตกแล้วไม่ตาย เฮ้ย1 นาทีครับ
1 นาทีครึ่ง
ทำไมเหมือนเวลามันไม่เดินเลย
เดินอยู่เดินอยู่
คุณจบแล้วฮะ เออตี 2:25ครับเขาไปจัดร้านไหมยัง
เสร็จแล้ว
จบยังจบยัง ระแวงวะ ระแวงตกวะ
ระแวง เหลือ1 นาที
ตัวเนี่ยลากหัวกลมๆครับ
นี่มาใครยิงอ่ะ
น้องยิงเอง พูดแล้วมันอยู่ตรงไหนกันอะอยาก
มันอยู่ข้างมันตกพื้นตายหมดแล้วมั้งน่ะ
ฮะ
มันคงตกพื้นตายหมดแล้วแหละ ดูใส่เพิ่งบังดูสะพานดูสะพานสะพานชิดแล้ว
เย้
จะไปไหน
เฮ้ยโอ้โหมันยิง
มาต้องหาพวกกันเร็วๆมาหา
มันยิง
ตัวไม่เหมือนซอมบี้ แต่มันเดินเหมือนซอมบี้เลยอะ เดินเหมือนซอมบี้เลย ลืมกล้องไว้บนรถด้วยอะ ลืมกล้องไว้บนรถ
เออ
29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เย้
จบแล้ว จบแล้ว